สวัสดีค่ะแฟนเพจนิสสันเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL ค่ะ ราคา 919,900 คันนี้เป็นสีเทาหลังคาดำเพิ่มเงินค่าสีให้เจี๊ยบอีก 10,000 บาทนะคะ คันนี้มากับฟังก์ชันความปลอดภัยนะคะ เตือนการชนด้านหน้าช่วยเบรกฉุกเฉินนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เรื่องระบบความปลอดภัย Nissan Kicks e-Power เจี๊ยบบอกเลยมีถุงลมนิรภัยถึง 6 ลูกนะคะ จัดมาให้ครบในคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพามาชมด้านหน้านะคะ ว่าเขามีความหล่อขนาดไหนนะคะ คันนี้กระจังหน้าเป็นสีดำ piano black ค่ะคุณลูกค้าคะพร้อมโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ด้านข้างใส่แม็กขอบ 17 ที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นแบบปัด two-tone รุ่นนี้อย่างที่เจี๊ยบแจ้งตั้งแต่แรกว่าเป็นสีเทาหลังคาดำตัวกระจกมองข้างและหลังคาค่ะจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทามากๆ รุ่นนี้ค่ะ Nissan Kicks e-Power นะคะ ให้ตัวนี้ด้วยเปิดปิด ใช้ปุ่ม keyless ในการเปิดปิด คือกุญแจอยู่ในรัศมีกดปุ่มนี้นะคะ สามารถเข้าออกสะดวกสบายกันสาดจะมีการติดตั้งให้ ด้านบนราวหลังคาเป็นออกสีบรอนซ์เงินเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ ด้านข้างจะมีการกระแทกที่เป็นออกสีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีดำค่ะครีบฉลามสีดำด้านบน สังเกตง่ายๆ ถ้าเมื่อไหร่เป็นรุ่น VL คุณลูกค้าจะเห็นไฟทับทิมอยู่ตรงกลางที่เชื่อมไฟท้ายซ้ายขวาแบบนี้ให้นะคะ เซ็นเซอร์หลังมีติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว นี่คือบอดี้ภายนอกนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยด้านใน หรือความหรูหราเราไปดูกันค่ะว่ารถคันนี้เขาดีไซน์ออกมาได้สวยขนาดไหนเริ่มไปดูได้เลยค่ะ คันนี้นะคะภายในจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ที่พวงมาลัยมีครบเลยนะคะแล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้ค่ะ จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีไฟ Ambient Light นะคะ เปลี่ยนได้ถึง 7 สี มีไฟ Welcome และที่สำคัญที่เจี๊ยบชอบมากๆ ก็คือตัวกระจกอัจฉริยะ กรณีที่มีของสัมภาระเวลาเราไปเที่ยวหรือเรามีคนที่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็สามารถมองจากกล้องมองหลังได้ และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็จะมีระบบฮีตเตอร์เข้ามาให้ด้วยนะคะ แน่นอนฟังก์ชันทุกอย่างดีไซน์ออกมาได้ดีนี่ แล้วก็ Wireless Charger มีให้ครบเลย บอกแล้วความสะดวกสบาย ตอบโจทย์ ความปลอดภัย เจี๊ยบว่าคันนี้เจี๊ยบบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณลูกค้ามองหารถสไตล์ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นแบบรถ 5 ประตู เจี๊ยบว่าดีไซน์ออกมาได้ดี แล้วก็กว้างขวางนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะ ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามแคมเปญเจี๊ยบได้เลย ตอนนี้เจี๊ยบจัดดอกเบี้ย 0.99 ด้วยนะคะ พร้อมประกันภัยชั้น 1 ทุกรุ่นเลย และที่สำคัญเรามีรถพร้อมส่งมอบ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย จะมีทีมงานไฟแนนซ์วิ่งไปหาคุณลูกค้า มีบริการนะคะ ส่งมอบรถโดยทีมงานมืออาชีพ สนใจแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามนะคะ ช่องของเจี๊ยบไว้ หรือว่าจะโทรมาหาเจี๊ยบสายตรงก็ 092 ค่ะ 991-4965 อยากได้ใบเซอร์ในราคาก็ทักที่ไลน์เลยค่ะ @ นะคะนิสสัน2000จะมีน้องแอดมินนะคะ คอยดูแล แล้วก็มีตัวเจี๊ยบนะคะ คอยดูทุกคอมเมนต์ของคุณลูกค้า ก็วันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะนิสสัน Kicks e-Power ยอดขายตอนนี้บอกเลยว่าถล่มทลายด้วยยอดจองตอนเปิดตัวเยอะมากๆ เราก็เลยมีการปรับฟังก์ชันนะคะ ให้ดูดีเพิ่มขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ วันนี้เจและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ